สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็มาถึงสะพานสารสินแล้วนะคะ วันนี้นะคะสะพานสารสินไม่มีคนเลยค่ะนี่ค่ะ ไม่มีใครมาตกปลาหาปลาเลยนะคะ ไม่เหมือนฟากกันนู้นนะคะ คนเยอะแยะ ทีอย่างนั้นก็สรุปว่าแม่มี่จองนะคะแม่มี่จองสะพานสารสินเป็นของแม่มี่คนเดียวเลยฟากพังงาท่านุ่นนะคะ นี่ค่ะ วิววิว <laughs> เงียบมากค่ะไม่มีใครเลยนะคะ ไม่มีคนตกปลาไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นสะพานเป็นของเรานะคะ เราจะนอนกลางสะพานหัวสะพานท้ายสะพานก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คุณป๋านะคะ ก็ stream นะคะ StreamYard อยู่นะคะ ไอเราก็ <laughs> ทำมาหากินบ้างนะคะ เราไม่ปล่อยให้คุณป๋าทำมาหากินอยู่คนเดียวนะคะ ก็เป็นเมื่อกี้เราก็เป็นคุณป้านะคะ ถือกล้องสองกล้องนะคะส่องหน้าตัวเองแล้วคุยด้วย <laughs> ไม่มีใครคุยกับเรานะคะ นี่ค่ะ มาดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ท้องฟ้านะคะ ตอนนี้ก็กำลังใกล้จะทุ่มแล้วนะคะ สีท้องฟ้าก็สีสันสวยงามมากค่ะ สีแบบนี้นะคะ ดีไม่ดีฝนตกแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้คุณป๋ากำลังหาเหยื่ออยู่นะคะแม่มี่ก็กำลังเดี๋ยวไปประกอบเบ็ดนะคะ หาเหยื่อตกปลานะคะ ก็มาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้แม่มี่คุณป๋าน้องออสนะคะสามคนเราจะได้ปลาติดไม้ติดมือไปทำกับข้าวที่บ้านหรือเปล่านะคะ แล้วแม่มี่จะเก๋าหรือเปล่าค่ะวันนี้นะคะ ไปค่ะ ลุ้นให้แม่มี่เป็นกำลังใจให้แม่มี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่มี่ได้ปลาตัวใหญ่ ๆ บ้างนะคะพี่เป้าสาไอน้องปลาเขาเรียกปลาอะไรปลาสาหร่ายอะไรก็อย่าเพิ่งได้มาติดนะคะ ให้ปลาตัวใหญ่ๆมากินเบ็ดของแม่มี่ก่อนนะคะปลาหลงปลาไหลไม่ต้องนะคะแม่มี่บอกมักด้วยค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะที่คอยติดตามชมแม่มี่นะคะ ไปค่ะ ไปลุ้นกับแม่มี่ดีกว่านะคะ นี่ค่ะตอนนี้นะคะ คุณป๋าก็กำลังตกหลังเขียวให้เราอยู่นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่รู้จักปลาหลังเขียวนะคะ เดี๋ยวแม่มี่จะจกให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ
ต้องตกกับเป็ดมีน้อยอยู่
นี่ค่ะ นี่ก็คือ ปลาหลังเขียวนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวเขียวๆนะคะ ลาบอร่อยมากเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ เราเอามาทำเหยื่อปลานะคะ ก็ ไม่ต้องลงทุนไปซื้อกุ้งซื้ออะไรนะคะ เราใช้ปลาหลังเขียวสดๆแบบนี้นะคะ ตกปลานะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่ามีปลาอะไรจะมากินเบ็ดของเราบ้างนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นปลาเก๋านะคะ ปลาเก๋าปลากระพงปลาอะไรปลามงอะไรแบบนี้นะคะ ก็วันนี้เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าได้ปลาอะไรบ้างนะคะ คอยดูกันต่อไปค่ะ คืนนี้ยังไงก็สว่างอยู่แล้วนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ตอนนี้นะคะ
อะไรล่ะ แล้ว
ฮะ ลุ้นแล้วหลุด หลุดไปแล้วนะคะ ไม่ลุ้นแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ มาแล้วนะคะปลาตัวแรกของเรานะคะ ฝีมือน้องออตนะคะ <laughs> เก๋าหินนะคะ <laughs> เก๋าหินนะคะ ตกมาตั้งนานนะคะ หลายชั่วโมงแล้วนะคะ เก๋าหินตัวแรกนะคะ
โอ้แต่ว่าตัวใหญ่นะวันนี้
ก็ติดเบ็ดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ของน้องออตนะคะ นี่ค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้ก็ตี 5กว่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็นอนตกปลากันนะคะ แล้วแม่มี่ก็ <laughs> จุดไฟผิงหนาวเช่นเคยนะคะ อากาศเย็นมากเลยค่ะ ลมเย็นเย็น ควันก็เข้าตานะคะ ก็ ยังไม่มีผลงานเลยค่ะ ปลาวันนี้ไม่ค่อยกินเบ็ดเลยนะคะ แต่เราก็ตกได้หลังเขียวมาทำเหยื่อเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่แบบ ปลาใหญ่ไม่มีค่ะวันนี้ ได้แต่ปลาเล็กๆนะคะ ปลาเก๋าหินอะไรแบบนี้ค่ะ แม่มี่ก็นอนอย่างเดียวเลยค่ะ พอ คุณป๋าไลฟ์สดนะคะแม่มี่ก็ไปนั่งเฝ้าช่องให้คุณป๋าเสร็จนะคะ คุณแม่มี่ก็หลับค่ะ ไม่ได้ผลงานนะคะ ได้แต่ถ่ายเอาไว้ว่าน้องออสได้ปลาเก๋าหิน พอรู้ว่าปลาเก๋าหินปุ๊บก็แม่มี่ก็นอนเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ตี 5กว่าแล้วนะคะ คงกลับบ้านก็ได้ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ดูคุณป๋านะคะ ควันก็ ไหลตามลมมาจริงๆเลยนะคะ นั่งผิงไฟมันตรงนี้เลยค่ะ อากาศมันเย็นมากนะคะ ฟินสุดๆนะคะ ฟินเหมือนแบบว่าเราไปผิงหนาวอยู่กลางทุ่งนาเลยนะคะ แต่ว่าภูเก็ตไม่มีทุ่งนาให้เราผิงไฟแล้วนะคะ กางเต็นท์ผิงไฟ เพราะฉะนั้นเราก็มาอาศัยอยู่สะพานสารสินอย่างนี้เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ รอช่วงเช้านะคะว่า ตอนนี้น้ำกำลังลงค่ะ น้ำลงอ่าวนะคะ ก็ น้ำไหลแรงมาก ตกปลายังไม่ได้นะคะ รอให้น้ำขึ้นนะคะ แล้วก็ให้มันน้ำมันนิ่งกว่าเดิมอีกนิดนึง แล้วเราค่อยมาลุ้นกันใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ควันเข้าตาค่ะ แม่มี่ก็เหมือนจะง่วงอีกแล้วนะคะ <laughs> ไปหาอะไรอร่อยๆกินก่อนนะคะ นี่ก็คือผลงานการตกปลาคืนนี้ของเรานะคะ ส่วนมากก็เราจะได้หลังเขียวมาทำเหยื่อนะคะ เราใช้ปลาหลังเขียวแบบนี้นะคะ เอามาทำเหยื่อนะคะ <laughs> ตกตอนแรกได้เยอะมากค่ะ เกือบโลนะคะ แต่ว่าเอามาทำเหยื่อจนหมดแล้วค่ะ แต่ปลาที่ได้มานะคะ นี่ค่ะ ได้ปลา ข้างไฟนะคะ ปลาเก๋าหินแล้วก็ปลาแดงนะคะ ได้อยู่แค่นี้นะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ รอบหน้าเดี๋ยวเรามาแก้มือใหม่นะคะ ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปทำงานกันต่อค่ะ เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะแม่มี่ต้องขอตัว ลากลับบ้านก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปรับคนงานไปทำงานนะคะ เรายังมีงานกันอยู่นะคะ พอดีว่าว่างๆค่ะเครียดไม่เชิงว่าเครียดมากอะไรนะคะ ว่า ไม่ได้ตกปลาหลายวันแล้วนะคะ ก็เลยมาตกสักทีหนึ่งอะไรแบบนี้ละค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่นะคะ การเข้าด่านจุดคัดกรองภูเก็ตนะคะ อันนี้ของเราเป็นคนภูเก็ตนะคะ ก็เลยไม่ยุ่งยากนะคะ
วัดโควิดครับ36.3ครับ 36.1ครับผม ขอชื่อได้36.2มีแอปโมชนะกันมั้งเลยครับ
อ๋อ ไม่ได้โหลดค่ะ
อ๋อใครซึ่งใครมีอยู่มั้งลองมีไหม ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
รถแกมาไหนกันนะครับ
เดี๋ยวโหลดเอาไว้ค่ะ
ได้ครับทุกครั้งที่เขาผ่านต้องโหลดต้องมีครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่ นี่นะคะ จุดคัดกรองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่าลืมโหลดแอปหมอชนะนะคะ อันนี้คือถ้าไม่ได้โหลดแอปหมอชนะหรือว่ามาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็จะต้องผ่านจุดคัดกรองแบบนี้นะคะ เดินลงไปตรวจ ส่วนของเรานะคะ อยู่ภูเก็ตนะคะ ก็เลยไม่ต้องเข้าจุดคัดกรองนะคะ นี่นะคะ เขาจะแยกเป็นโซนนะคะ รถโดยสาร รถประจำทางของ นี่นะคะ การตรวจนะคะ นี่ค่ะ ลงไปตรวจข้างล่างแบบนี้นะคะ แยกรถต่างจังหวัด แยกรถภายในจังหวัดนะคะ แล้วก็ อย่าลืมอย่างเดียวค่ะ แอปหมอชนะนะคะ เพื่อติดตามการเดินทางนะคะ พกบัตรประชาชนด้วยนะคะ ไม่มีบัตรประชาชนผ่านด่านไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าเราต้องลงทะเบียนนะคะ ตรวจสอบนี่นะคะ เราก็ผ่านด่านมาเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ผ่านด่านแล้ว เดี๋ยวเราก็จะถึงบ้านเราแล้วนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ